พี่ครับพี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร
หลักเศรษฐกิจพอเพียงคือพระรัชกาลที่เก้าได้มีโครงการ ดำเนินการให้ประชาชนมีความกินแบบพอเพียงกันนะครับ แต่ปัญหาในปัจจุบันนะครับ คนไทยได้เงินเดือนมา นำมาใช้จ่ายจนหมด ไม่มีเงินเงินออมนะครับ แต่หลักเศรษฐกิจพอเพียงคือได้เงินมาแบ่งส่วนที่มาใช้จ่ายส่วนต่างๆครับ และและจะมีเงินเดือนอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนอดออมครับ หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ จะแบ่งออกเป็นสามห่วงเลยนะครับ ห่วงที่หนึ่งคือความพอเพียง ห่วงที่สองคือการมีเหตุและผล และห่วงที่สามคือการมีภูมิคุ้มกันที่ดี วันนี้นะครับ ผม จะนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง การใช้เงินและการออมเงิน นำมาใช้ในวันนี้นะครับ ส่วนวันนี้ผมได้เงินมาโรงเรียน มา หนึ่งร้อยบาท เราจะใช้เงินหนึ่งร้อยบาทนี้ นำมาใช้จ่ายแบบพอเพียงกันยังไง หรือเหลือออมยังไง เราไปดูกันเลยครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาเติมบัตรสมาร์ทการ์ดกันนะครับ เราจะเติมเป็นจำนวน สี่สิบห้า บาท เพื่อซื้อข้าวหรือซื้อน้ำกันนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาซื้อน้ำกันเลยนะครับ ป้าครับ เอาลาบหนึ่งครับ
ครับ ราดข้าวเลยนะลูก
ครับ ป้าครับมีผักสดไหมครับ
ผักมีถั่วลูก
โอเคครับ และสิ่งสำคัญนะครับ ของหลักเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ การมีภูมิคุ้มกันที่ดี ภูมิคุ้มกันที่ดีก็คือการมีผักต่างๆนะครับ ผมมีผักก็คือถั่วกันนะครับ และโปรตีนของผมก็คือเนื้อหมูนะครับ และคาร์โบไฮเดรตของผมก็คือ ข้าวนะครับ เย้ ต่อมานะครับ ก่อนพักกลางวันนะครับ เราจะมาเติมบัตรไปกินข้าวกันครับเป็นจำนวนเงิน สามสิบห้า บาท หลังจากที่เราไปเติมเงินมา สามสิบห้า บาทแล้ว เรามียอดคงเหลืออยู่ที่ ยี่สิบ บาท ตอนนี้ สิ่งที่เรานำมากินก็คือเป็นอาหารกลางวันก็คือขนมจีนนะครับ มีผัก มี เส้นและมี คาร์โบไฮเดรต เส้นเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับ กับมีเลือดที่เป็นโปรตีนนะครับ ตอนเย็นนี้นะครับ เราจะมาออมเงินกันนะครับ ยี่สิบบาท ต่อมากันเลยนะครับ เราจะมาออมเงินที่เหลือจากที่ใช้มาทั้งหมดวันนี้นะครับ ก็คือเหลือ ยี่สิบ บาท นี่คือกระปุกออมสิน ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่คือการออมเงินของหลักเศรษฐกิจพอเพียง ใช้ซื้อของสิ่งที่จำเป็น มีภูมิคุ้มกันที่ดี และรู้จักความพอเพียงครับ และนี่คือการหลักเศรษฐกิจพอเพียง การออม การใช้เงิน ขอบคุณครับ